ครับอันนี้วันลอยกระทงวันนี้คนเขาก็มารอใส่บาตรกันนะครับเนี่ย ของใส่บาตร
น่าจะมาแล้ว แม่เผื่อจะใส่ได้ เอ้ยเผื่อจะใส่ทุก
ครับมาดู วางแผนไว้ก่อน อันนี้คนมาใส่กระทงน้อยก็เต็มเลย อันหนึ่งของใส่บาตรไหนอะ ไหนอะ อ๋อ เด็กวัดมารอแล้ว ครับคนก็รอกันแล้วครับ พระยังไม่มาหรอครับ นั่งบนหลังเด็กวัดก่อน
หลังวัด หลังรถกระบะ
<laughs>
นั่งบนหลังรถวัด
ครับคนเขาก็รอใส่บาตรกันวันนี้วันลอยกระทงครับ คืนนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะไปใส่กันตรงไหนหรือว่าเขาจะไปใส่กันหรือเปล่า ไปลอยกันไหม ว่าเขาไปลอยกระทงกันไหมว่าคืนนี้
ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้ว
ขอเชิญน้องแก้วมาเต้นรำวง
<laughs> น้องแก้วคนไหนวะน้องแก้ว
แก้วไม่มีอ่ะ
<laughs> แก้วไม่อยู่แล้วน้องแก้วอยู่ข้างใน
น้องขวด
ครับหลวงพี่มาครับหลวงพี่เดินมาแต่ไกลเลยครับ สามองค์พระสามองค์
เหมือนเต้นมาด้วยนะเดินหนักมากเลย
เนี่ยหนัก เดี๋ยวเรารอใส่ทีหลังนะอันนี้ของให้หลวงพี่
เดี๋ยวให้พระท่านเอาของในย่ามลงก่อน
นี่ยืมที่พื้นที่
อ้าวไม่ใช่เฮ้ย
นี่ เอาแล้วไหม
มันบอบบางใช่ไหม
หลวงพี่
บาส ยูทูบเบอร์ ไปดิไปดูทำให้
อุตส่าห์ตั้งอันนี้ไว้แล้วนั่นเอง
ออยนี่ไม่ธรรมดานะออยเนี่ย
สวยขอของพี่ไว้ครับ ไปฉีดยาวัคซีนมาปวดหัวมันไม่ค่อยดี
นะโอ้ฉีดยาวัคซีนมากลัวไอ้กลัวโควิด
ยัง ถวายลูกถวาย
มะพร้าวค่อยๆวางมะพร้าวปัก
แมวหันตูดให้ลุงอีก เดี๋ยวลุงเตรียมตูดนะเรา ไม่ได้หัน
ได้มะพร้าวนี่ผมซื้อนะ
โอ้ดีลูกมือทลายแย่เลย
ครับเดี๋ยวเรามารอพระให้พรกันนะครับ
อิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโส โยสุขีทีฆายุโก ภวะ อภิวาทนาเสเรสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมานุวันทันติอายุวันโนสุขังพลัง